ขงจื่อเอย นี่เป็นยุคของความขัดแย้งทุกหนทุกแห่ง มีแต่ความวุ่นวาย แต่เจ้ายังคงรักษาแนวทางจริยะ ดนตรี มนุษยธรรม และสันติสุขไว้ได้
น่าละอาย ข้าไม่ประสบผล
งั้นลองหยุดความพยายามดู อันชื่อเสียงหรือยศศักดิ์ล้วนไม่จีรังยั่งยืน
อะไรที่ศิษย์อย่างข้าทำได้เล่า ผลน้ำเต้าไม่ควรแขวนไว้บนประตูอย่างไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์ก็อาจเกิดประโยชน์ได้ อ่อนแอจึงรอด อ่อนโยนดำรงอยู่ ไม่มีอะไรอ่อนกว่าน้ำ แต่ไม่มีความเข้มแข็งใดทำลายน้ำได้ จงเป็นอย่างน้ำเถอะ
คำพูดท่านลึกซึ้งนะ แต่ข้าต้องยึดหลักแนวทางแห่งตน เส้นทางของท่านยิ่งใหญ่อยู่เหนือสถานที่และเวลา พ้นจากเรื่องทางโลก แต่เส้นทางของข้าอยู่เหนือทางโลก
งั้นเจ้าจงอดทนต่อเรื่องทางโลกไป คนรวยมอบของขวัญด้วยทอง แต่ข้าไม่มีทอง มีก็แค่คำพูดเพียงเล็กน้อย
ศาสนาขงจื๊อ ความเป็นมานะครับ ศาสนาขงจื๊อเกิดในประเทศจีน ในสมัยราชวงศ์โจว ศาสนานี้ตั้งชื่อตามขงจื๊อผู้เป็นศาสดาและผู้เขียนตำรา เดิมทีคำสอนของขงจื๊อไม่ได้เป็นศาสนา แต่เมื่อขงจื๊อสิ้นชีวิตแล้ว ก็มีศิษย์จำนวนมากต่างพากันยกย่องสรรเสริญ จนทางราชการประกาศยอมรับให้เป็นศาสนา ประวัติของศาสดาขงจื๊อเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน แปดปีก่อนพุทธศักราช ในตระกูลขง ขงจื๊อมีนิสัยใฝ่การเรียนรู้ เมื่ออายุสิบห้าก็ได้เริ่มเรียนอย่างจริงจัง เมื่ออายุห้าสิบเอ็ดเข้ารับราชการในเมืองหลู เมื่ออายุหกสิบสองได้รวบรวมคำสอนของตัวเองเป็นตำรา และถึงแก่กรรมในอายุเจ็ดสิบสอง คัมภีร์ของขงจื๊อแบ่งเป็นข้อเขียนของขงจื๊อโดยตรง เรียกว่า กิ่งทั้งห้า อี้กิ่ง คือความเปลี่ยนแปลงของโลกและจักรวาลตามความเชื่อของจีน ซูกิ่ง คือคัมภีร์แห่งประวัติศาสตร์ กล่าวถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ด้านต่างๆ ซือกิ่ง คือคัมภีร์แห่งบทกวีที่ใช้ดนตรีเป็นการบรรลุทางศาสนา ลิกิ่ง คือคัมภีร์แห่งพิธีกรรม พิธีกรรม คำสอนของศาสนาขงจื๊อจะมีเรื่องอดีตเป็นคุณความดีของบรรพบุรุษ หลักปฏิบัติของศาสนาขงจื๊อคือ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนดั่งที่เราต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติแต่เรา หลักคำสอนพื้นฐานสี่ประการ หนึ่ง เยน ความเมตตากรุณา หยี ความ ยุติธรรม หลี พิธีกรรม ฉี สติปัญญา หลักคำสอนทั้งสี่ประการของขงจื๊อ ได้ดำเนินตามหลักห้าประการ หนึ่ง ศรัทธา ถ้าคนมีความนับถือซึ่งกันและกัน อาชญากรรมจะไม่เกิดขึ้นและมนุษย์ก็จะดำรงไปอย่างสงบสุข สอง ความเป็นผู้คงแก่เรียน การที่บุคคลจะเข้าใจซึ่งกันและกันต้องร่ำเรียน นอกจากจะนำไปใช้ชีวิตอย่างราบรื่นแล้ว ยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นด้วย สาม การบำเพ็ญคุณประโยชน์ สอนให้ทุกคนมีจิตใจเมตตาซึ่งกันและกัน สี่ สร้างลักษณะนิสัยและทัศนคติที่ดีงาม ควรปลูกฝังให้อยู่ในตัวบุคคลเพื่อเป็นหลักฐานให้บุคคลที่ดี ห้า ขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณี เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกคนประพฤติดี พิธีกรรมของขงจื๊อ จะมีสองพิธีกรรมใหญ่ ๆ คือ พิธีบูชาขงจื๊อ และพิธีบูชาฟ้าดิน พิธีบูชาขงจื๊อ พระจักรพรรดิจีนจะนำสัตว์ที่ฆ่าแล้วไปทำพิธีที่หลุมฝังศพของขงจื๊อ และมีคำสั่งอย่างเป็นทางการให้มีการเซ่นไหว้ขงจื๊อเป็นประจำ และให้สร้างศาลของขงจื๊อไว้ทุกหัวมุมเมืองสำคัญ และยังให้วันเกิดของขงจื๊อ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา เป็นวันหยุดราชการ และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พิธีบูชาฟ้าดินจะแบ่งออกเป็นสี่พิธี หนึ่ง พิธีบูชาฟ้า ประกอบพิธีประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในพิธีจะมีการแห่ดนตรีและเครื่องเซ่นไหว้ สอง พิธีบูชาดิน ประกอบพิธีวันที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ที่เรียกว่า สีมายัน ประกอบพิธีแท่นบูชาทางทิศเหนือของกรุงปักกิ่ง สาม พิธีบูชาพระอาทิตย์ ประกอบพิธีประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ที่เรียกกันว่า สันตวิสุวัต เป็นพิธีการบูชาประจำปีใหม่ในกลางวันและกลางคืนเวลาเท่ากันในฤดูใบไม้ผลิ สี่ พิธีบูชาพระจันทร์ ประกอบพิธีประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่เรียกว่า สารทวิษุวัต เป็นการบูชาประจำปีใหม่ในเวลากลางวันและกลางคืนเวลาเท่ากันในฤดูใบไม้ร่วง